เปิ้ง
โอ บี เอส
เมื่อกี้เราลงเนี่ยวินเนอร์
กูว่าของแม่งน้อยเกินว่ะ
จริง มันสู้เทนไม่ได้วะ
เมืองใหญ่เราเลยเปล่าเนี่ยเมืองนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งลงนะเพิ่งลงนะเร็วไปเล่นนี่ดีกว่า
ไดโนแลนด์เนี่ย
ไดโนแลนด์วะ
ไปนี่ดีกว่าไปนี่ดีกว่า
อะไรของมึงกัน
ลง
เราไป
แน่เนี่ย
ไหนเพื่อน
เล่นแถวๆนี้ดีกว่า
ใช่
นี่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 เราเราเราไปเล่นตรงนี้ดีกว่าเมืองนี้เมืองนี้เราไปเล่นฝั่งนี้ดีกว่า
มันลายเครื่องบินจัดแต่ไดโนมันยังไกลลายเครื่องบินนะเว้ย โดดเลย ไดโนอะ
ก็เลยว่าทุกครั้งเป็นแปลงที่เราไปไปล้นอะไรเงี้ย
ถึงเลยน่ะ
ที่มันรวบรวบมานะ
ถึงปล่อยร่อนไปอะ
ก็เลย ไปเจอ
ไม่ถึงนะน่ะ
เราก็
อืม
เราก็ขายหมดขวด
เผลอๆถึงแค่ตรงนี้น่ะ
เขาก็ได้เยอะ ต้องเติมแล้วว่าเดี๋ยวว่าให้ดี
เออถึงถึงตรงนี้ก็แค่ตรงนี้ก่อน
น่าจะเรียกเลย
เนี่ยลงนี่ก็ได้
เราต้องฟาร์มแถว
ใช่
เนี่ยชิม
นี้ไปก่อน
น้ำแข็งมันยังหลวมเลยผมยกลงวันเนี้ย
ใช่ปะ
ใช่
ตรงว่าเทไปหมดหมดเลยนะที่มันก็จะต่างส่งไปนะ
มันหลวมแบบ
เฮ้ยตรงนู้นมีรถนั่นน่ะ
เอามาตั้ง ดูว่า
อีกอีกนี้จะขายสามสิบได้แล้ว เราจะไปไหน
มีรถ
เอารถเหรอ
แต่มันฮะ น่าจะเป็นอะไรมันก็
อืมโอเค เบนเราจะลงนี่เหรอ
เฮ้ย ลงนี่แหละเพื่อน แล้วเราค่อยหาวิธีไปไดโนแล้วกัน
โอเค
ไปฟาร์มแบบสงบสงบ
ตรงกูแม่งปืนครบเลย อาร์ค เอ็ม โฟร์ แม่งมาพร้อมกันเลย
ดีแล้ว stat stat เอ็ม โฟร์ แม่งดีกว่า อาร์ค แต่ทำไมกูเล่น อาร์ค แล้วกูรู้สึกว่าแม่งดีกว่า เอ็ม โฟร์ วะเหี้ย หรือว่าเพราะมันมี skin วะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะกูก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
skin ทำให้เราเล่นโหดขึ้น
อาจจะมีส่วนแต่กูได้เบอร์เรียวกับ เอ็ม สองสี่ แล้ว เบอร์ริว เอ็นนะคิง
โอเค
เจอกระเป๋ามั้งปะ
ไม่เจอ เจอใบเดียวอืม ดรอปเป็นกองเลยเว้ย
อะไรนะ
airdrop เป็นกองเลย
ตรงไหนวะ
ทิศเอ่อ
โอ้โหไกลว่ะไอ้เหี้ย
เจ็ดห้า แต่มันไม่ใช่ของเรา
เออให้มันของคนอื่นไปอะ เราจะไปไดโนกันอยู่ไหมเนี่ย
ของกูก็โอเคนะขาดแค่กระโขบ
ไป เฮ้ยแต่ไดโนอยู่ในวงนะเว้ย
งั้นเราก็ค่อยๆรอไป
มันมีรถอยู่อะแต่อยู่แถวฝั่งเนี้ย
กูเจอ magazine พิเศษเหรอโอเค
รถ
แบบนี้แม่งสวยจัดเลยวะ
ของแต่งกูได้เรื่องแล้วตอนนี้
รีบมานะคิงพวกกูจะถึงละ เฮ้ย ไอ้คิงมึงยิงเหรอ
อืมข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเคาะ
กูลั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คิงยิง
มันจะมีคนค้อนไว้เลย ที่หูฟังดีเกิน
ใช่ว่าข้างหน้าเหรอ
ไม่ใช่ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงใส่หูฟังสลับด้านอีกปะเนี่ย
อืม เฮ้ยรถไฟเบส
คือรถไฟไปปะล่ะไอ้เหี้ยแต่กูว่าแม่งโอ้โหกูว่าแล้ว
เบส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 ไม่ work ไม่
กูกำลัง
work
กูกำลังจะพูดเลยไอ้เหี้ยแม่งมาอย่างแรงไง
ไม่ work ไม่ work
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้เหี้ยรถไฟชนไอ้ชิมกูเห็นคาตาเลย
กำลังดูแบบพระเอกเลยกูอะ
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเราเล่น Fortnite อยู่ไงเนี่ย
ทำยาด่วนเลย เปลืองไหมเนี่ย
ไปละ กูไปดีกว่า ไดโนปาร์คกูจะถึงแล้ว มึงว่าจะมีตัวไหมวะไดโนอะ
อาจจะ
คิงไอ้ยชิมตรงนี้มีอาร์กอะชิม
เอามันเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
อย่าโดดขึ้นรถไฟอีกนะเว้ย ไม่รถไอ้นี่มันจอดแปลกๆวะรถรถฉาก คนยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ
จริง
สาธุอย่าให้กูเจอคนเลย กูโดนมาหลายตาแล้วเนี่ย
พวกซุ่มโป่ง
กูโดนกระทำทุกตาเลยน่ะ ขนาดเพื่อนร่วมทีมกูยังกระทำกูอะ เชี่ย
กระสุนโค้ง
โค้งที่ไหนละเต็มเต็มหัวกูเลยน่ะ เชี่ยกระสุนเต็มตัวแล้ววะ สี่ร้อยพออยู่มั้ง
วันนี้ไม่มีใครมา โอ้ย
ดีแล้วที่ไม่มีคนมา เดือดท้ายวงเว้ย
เอ้ยตรงนี้มีรถ
อืม
ในเป๋าสามกอดสามหายากจัง
เอ้ยตรงนี้มีที่เก็บเสียงอะ
เก็บเสียงอะไรวะ
เก็บเสียงพวกปืน
กูยังไม่เจอ scope อะไรดีๆเลย
แล้วตรงนี้มีไอ้นี่ว่ะเครื่องส่งสัญญาณบลูชิพ
เอาเก็บไว้ดิ เอาไว้ชุบ
กูมีอันหนึ่งแล้วอะ
ไม่ได้ มันเก็บสองอันได้ป่าวะ
น่าจะได้แต่ใช้ได้อันเดียวป่ะ
ไม่งั้นมึงก็เก็บมาให้พวกกูเดี๋ยวพวกกูถือ
เฮ้ยหน้าต่างนี้มันแตกแล้วเหรอวะ เราขี่รถเข้าวงกันดีกว่า
อืม อยากได้ scope จัดเลยนะตอนนี้ จ้าไม่เจอ กูวิ่งทั่วแล้วไม่เจอ เนี่ยเวลาเราฟาร์มแบบจนฟูขนาดเนี้ยเราชอบตายไวนะเว้ย
คิงขับรถไปดิคิงเข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่ากูไม่อยากเสียกระเป๋านี่วะ
อ่า
เวลาโดนบงนั้น
เอ้ยชิมอ๋อชนไอชิม ทำไมวะนะ
จังหวะสะบัดเมาส์มุมมองอิสระดิไม่ชนคีย์บอร์ด
คิงหน้าเรามีหน้าเราหน้าเรามีคนยิงกันนะ ไอ้คิงจอดกูลงตรงนี้ดิคิงจอดกูจะเอารถคันที่สอง
แล้วก็ไปคันนี้เลยเนี่ยคันนี้แม่ง ไปคันเดียวกันเลย สัตว์เอ้ยถอยรถเหยียบกูอีก เชื่อมึงดูพายุสายมือดิ
เบลเลอร์ก็มองอะไรไม่เห็นเลย
รออะไร
หน้าเรามีคนยิงปืนเคาะกันอยู่นะ
เออเออ เสียงใกล้ๆเลยน่ะ
น่าจะในเมืองนี่แหละ
เนี่ยแถวๆนี้นะ กูว่าโกดังเขียววะ
เข้าเราเข้าวงดีกว่า
เออยาวเข้าวงไปก่อนเลยไปเล่นในวงดีกว่า เสียงอยู่แถวๆนี้ก็มีนะ
เหลือคนอีกเยอะ
เยอะจัดอะ รั้วนี่ชนได้นะชิม
โหเมืองสวยจัด
ว่าเราเราไปเล่นเมืองเล่นบนเขาไหม มาร์กเหลืองอะ
ไปเล่นเขานี้ก่อนปะล่ะเขาเล็กเนี่ย เอารถไปจอดอะ
เขาเล็กมันจะโดนหลายทิศดิ
เขาแล้วก็รอรอดูเมืองอีกรอบหนึ่ง
ไม่มันจะโดนหลายทิศอะดิ
แต่ตรงนี้มัน
ไม่เขามันเตี้ยด้วย
กลางไปอะดิ เราอ้อมเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
โอ้รถบัสรถบัส
ส่องดูทางก่อน
เนี่ยจอดเล่นเขานี้แม่งเลยเนี่ยอยู่ในวงครึ่งหนึ่งเนี่ย
อุ้ยลงไปปะเนี่ย
เวลาอยู่ในวง รอดูหลังก็พอ ไอ้วงบีบวงบีบแล้วหลังไม่น่ามี ดูใกล้ก่อนนะค่อยดูไกลดูใกล้ๆก่อน เอาใกล้เคลียร์ก่อนเผื่อโดนตุยหลังอีก
รถเต็มเลย
เล่นตรงนี้ได้พักหนึ่งอ่ะ กูไม่มีสโคปไกลนี่แหละประเด็นน่ะ
เราดูวงกันโอ้โห เอ้ยเนินนี้ปะ
ไปดิไปดิ
เอ้าอยู่นอกวงเฉย เอ้ยเอารถสองไปไปสองคันนะไปเอารถทางซ้ายหน่อยดิไปสองคันดีกว่า
คิงข้าไปไหนคิง
เอาเข้าก่อนก็ได้ โอเค คนละคันเลยเปล่า <laughs> สามคันอะ
ไม่ ไม่ไหวไว้ฮะ
กำบังอะ ค่อยๆเลาะไปนะเผื่อมีคนวิ่ง นี่เลยจอดเราจอดเนินนี้ก่อนเลย
เนินไหนเนี่ย
เนินนี้เนินนี้เนินนี้ เรามาเล่นเนินนี้ดีกว่ามีหินด้วย
โอ้คิงโดนยิงแล้วคิง
เฮ้ยมีคนยิงนะซ้าย
ยิงโดนรถเราด้วย
กูก็นึกว่าเนินนี้
เฮ้ยข้างบนมี
หลังเราก็มีว่ะ
ข้างบนมีข้างบนมี
หลังเราก็มี
เบสข้างบนวะ เบสจอด
มึงเป็นคนขี่
เออกูกูว่าเฉย
เฮ้ยมันโผล่มันโผล่มันโผล่ ชิมเห็นปะ
โดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยซ้ายเราก็มีว่ะ เดี๋ยวกูดูซ้ายนะ
ที่นี่จะตุ๋ยกูให้ได้เลย
ตรงนี้ไม่เหมาะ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 กับการเล่นแล้ววะ
ใช่ ไม่เหมาะอย่างเยี่ยงเลย
ตรงนี้มี อ๋อเฮียทิ้งกูเลย
เรามาเล่นเนินนี้กันดีกว่า
ไปคันเดียวกันเนี่ยดีแล้วไอ้เฮียมันจะได้ทันกัน โอ้โหมึงจะถอยขึ้นถอยลงเพื่อ
ยอด
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ควยเอ้ยไอ้เหี้ยชิมแม่งเป็นอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ยวันเนี้ย
เรากำลังจะตายกันหมด ข้างบนแม่งยิงกับเอมิซี่
ขึ้นบนไหม อ้อมขวาขึ้นบน
เราอยู่ทำเลนี้ก่อนก็ได้มั้งเคลียร์ตัวที่มัน
เออ
มาเล่นตรงนี้มาเล่นมาเล่นฝั่งนี้เล่นฝั่ง
ตุ๋ยแล้วก่อน
เฮ้ยมันโผล่
นี้ฝั่งนี้
มาร์คเบสอะ
ไอ้ บนหัวมึงบนหัวมึงบนหัวมึง มันนอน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 มันลุกแล้วมันลุกแล้ว
มีคนดาวมีคนดาว
หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้
โดนโดน ดาวตายเลยตายเลยตายเลย
สวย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 
เอเบสมาร์คเหลืองอันเก่ามึงอะ
มีเหรอ
มีมีเมื่อกี้กูเห็นตัว
เฮ้ยขวามีนะขวามีนะเอาชีมึงสโมองไหมอะ
กันไว้ก่อน
ไกลมันก็เห็นนะดิ กูได้คูณสี่แล้วไอ้สัตว์ ไม่เล่นเบอร์ริวเหมือนกูเลยวะ
แถบทิศร้อยยี่สิบห้ามีเบส
อะ
ตรงที่เราจะฆ่าเราโดนมันยิงตอนแรกอะ
ดูคนละทิศดูคนละทิศ เฮ้ย
หลังเราล่วงแล้วแหละ
เสียงไม่อยู่แถวๆเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ว่ะ เสียงไม่อยู่แถวเนี้ย เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะไอ้แค่แถวนี้ว่ะ มันยิงสไนเก็บเสียงอยู่น่ะ
เจอ
คิงตรงนี้มียาใหญ่มียาใหญ่สองอันเลย
หลังหินตรงเนี้ยเจ็บจัดอะโดนกูไปอะ
คิงคิง
นี่
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เบสกูเล็งหินมาร์คฟ้า เฮ้ยเช็คขวาปะ
ตรงนี้มันไม่มีคนนะไว้หลังต้นไม้น่ะ
เจ็บมากอ่ะ
เข้าหัวเม็ดนึง มันจะมาต้นไม้นี้
กูมีระเบิด เคียมีแต่ระเบิดสตันว่ะ
เฮ้ยมึงเล่นตรงนี้ไปนะกูจะเล่นซ้าย
ถึงปะเนี่ย
ไม่ถึงเลย
เอ้ยอ๋อกูเห็นแล้ว
ดาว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 
สวยสวย ไปตุ๋ยเราปะวะเมื่อกี้
เดี๋ยวตรงหลังหินใช่ปะ
เนี่ยไอตัวไอตัวที่ดาวน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะคิม มีสองตัวมีแค่สองตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวหลังหินยังไม่ดาวยังไม่ดาว
มันสโมกมันสโมก
ไม่ใช่คนละ ไม่ใช่คนละตัว
ข้างบนก็นัวว่ะ
ข้างบนแม่งยิงกันว่ะกูว่าเราจะโดนข้างบนคิมดูบนให้หน่อย ไปวิ่งวิ่ง
เบสวิ่งละ
โดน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  สามแม่งเลยสามแม่งเลย
มันดาวแสดงเพื่อนมันยังอยู่
เอออยู่ตรงสโมกก็แหละ
กูอยู่โล่งมากเลยเบสถ้ามันยิงกูมันก็ยิงมันให้กูด้วยนะ
เอออุ้ย
เฮ้ย โอ้จริง
ข้างหลังข้างหลังเราก็มี
ขวาเบสขวาหน่อยต้นไม้อะเดินมาทางขวาหน่อย
อยู่ต้นเดิมใช่ป่ะ
ใช่จะออกขวาหน่อย
ตรงนี้ไม่น่าเล่นเลยตรงนี้ไม่น่าเล่นเลย
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันเล่นเนินนั้นอ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เจอแล้ววงวงจะบีบอ่ะ
เฮ้ยมาขับรถมาขับรถ
จริงมึงไปไกลจังอะ
ไอคิมมึงไกลจากพวกกูจัดไอ้คิงขึ้นเลยขึ้นเลยปล่อยตัวนี้แม่งเลยเราไปดัก
มันหนีแล้วมันหนีแล้วเดินนี้เล่นได้ อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมากวิ่งเข้ามากูแล้วตรงต้นไม้เห็นปะ
มาละมาละ ต้นไม้ไหนวะ
ตรงกูเลยตรงเลยต้นไม้ตรงนี้เลยสวยสวยสวยตายเลยตายเลย
ตัวเดียวกับตรงนู้นป่ะน่ะคิงดูตัวนู้นให้หน่อยมาร์กเราอะ
หลังเราลงแล้วตอนนี้หลังเราลงแล้ว
ตัวเดียวกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เหรอ
ไม่ตรงข้างหลังเราไม่เหลือตัวนึง
ตรง mark เหลืองเนี่ยที่เรายิงมัน
มันวิ่งมาสองตัววิ่งมาสองตัวกูยิงดาวไปหนึ่งยังไงตัวละ
ไม่ใช่กูอยากรู้ว่ามันตัวเดียวกับข้างหลังเปล่า
มันใช้ปืนอะไรวะปืนไกลอ่ะ
ปืนไกลกูใช้ เอ็ม สองสี่ เพื่อน
มันมันใช้ปืนอะไร
ไม่รู้ว่ะ เอ็ม สองสี่ เหมือนกันอะ
มันจะเป็นตัวเฮี้ยนี่เนี่ย
ข้างหน้าเรามีรถ
เก็บยามาหกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยตรงเล่นคานหินนั้นก็เล่นได้นะ หินนั้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะขยับขึ้นไปเล่นเนินนู้น เอาปะ
คนมันอยู่ไหน
เออไปเล่นเนินไปเล่นเนินดีกว่าเนินดีกว่า
ไปดิไปไปไป วิ่ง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 
ขวาว่าเบสอยู่ตรงนู้นนะ
ดูใกล้ก่อนนะดูใกล้ก่อนนะคอยดูไกลนะ ดูใกล้ให้เคลียร์ก่อนเผื่อมันนอน
ตัววิ่งนะกู ตัวนี้ตัวนี้
เยอะว่ะ
เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยมีคนยิงกูอ่ะ
ดาวหนึ่ง
อีกตัวอยู่ไหนวะ
หลังหลังมาหลังมา รถรถรถ รถส้มรถส้ม
ยิงยางยิงยาง โดนโดนโดน
ดาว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 ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ย
เจ็บมากเจ็บมาก
ไม่โดนเลยว่ะไอ้เหี้ย
ดาวดาวดาว
โดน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 
ตายตายตาย
สวยสวยเหลือตรงเหลือแค่ตรงนู้นละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีมีตัววิ่งมาตรงนี้ตัววิ่งมาตรงนี้ โผล่แล้วโผล่แล้ว โดนโดน ตรงนี้ตรงนี้วิ่งมาซ้ายซ้ายซ้าย
เออเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดนติดต้นไม้
ระวังตัวอื่นยิงนะ เฮ้ยหลังเขาหน้าข้างหลังเขาหน้าเบส โดนโดน ตรงนู้นตรงนู้นเจ็บจัดอะ
โดน
ตัวซ้ายดาวตัวซ้ายดาวเฮ้ยตัวขวาดาวตัวขวาดาวผู้ผิด
เฮ้ยตัวขวา เออเออกูยิงแม่งไปยังเจ็บ โดนโดนโดนเบอร์เรียกูโดนเบอร์เรียว
สโมกชาร์จปะ เฮ้ยมันโผล่มันโผล่โผล่
เฮ้ย
กูมี smoke กูมี smoke
เจ็บมากเจ็บมาก
ดาวดาวดาวหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยจะโดนสองตัวสองตัว
ดาวหนึ่งตัวตัวท้ายตัวท้าย
ชาร์จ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 
เฮ้ยเพื่อนมันเหลือหกนะเพื่อนมันเหลือหกตัวนะยังไม่ตายอ่ะ หลังต้นไม้
นิดเดียวนิดเดียวเบส
โอ้ยสวย
เออ
เรียบร้อย
นิดหนึ่งแล้วนอนได้
เฮียตอนนี้กูได้กี่คิวเอง เฮีย
อืม
ใส่โฮโลแล้วแม่งยิงนิ่งขึ้นเยอะเลย
ถ้าเราเป็นทีมเวิร์กนี้ทุกตาก็ดีนะ
นี่แหละมันต้องเล่นงี้ได้ เนี่ยใส่โฮโลแล้วแม่งยิงนิ่งขึ้นเยอะเลย
กูฆ่าไปหกเองวะ
กูได้กี่คิวยังไม่รู้เลยนะ
ดาเมจ ห้าแปดห้า